สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะช่องนี้ช่องใหม่นะฮะฝากติดตามช่องใหม่กันด้วยนะครับ ช่องเก่านี่คือช่องของเซียนวินคือตอนนี้ยัง ปรับปรุงอยู่นะฮะยังไร้ไม่ได้นะคะทุกคนนะ วันนี้เรามีกิจกรรมทายเกมแตกแล้วก็กิจกรรมแจก50สำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่นะฮะเราจะมีเกมให้เล่นนะฮะแต่ว่าวันนี้1 ทุ่มแล้วนะฮะเราเข้าสู่กิจกรรมทายเกมแตกกันดีกว่าเดี๋ยวว่าเกรงว่ามันจะไม่ทันเนาะ กดตามให้เรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะฮะเป็นช่องใหม่นะฮะที่ ยังไม่เคยได้เอามาใช้นะฮะช่องที่สร้างมานานแล้วนะ สักครู่นะทุกคนนะ เอ๊ะเซียนว่ามัน แป๊บนะทุกคน มันเป็นข้อผิดพลาดอะไรสักอย่างแน่เลย ว่าไหมอ่ะ พอกดแล้วมันไปออกนู้น ได้ละได้ละ ค่ะวะ ใครที่เข้ามาดูอยู่เนี่ยขอ1ไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพราะเป็นช่องใหม่ของเซียนวีนะเพราะว่าช่องเก่าเนี่ยคือยังไลฟ์ไม่ได้นะฮะโดนระงับเนาะ โอเค มาเกมแรกขอไปที่พิทเนศกันแล้วกันนะครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วขอหนึ่งติดตามกับ1ไลค์นะฮะกับช่องใหม่ของเซียนวินนะเพราะว่าช่องเก่านี้ยังไลค์ไม่ได้นะทุกคนนะแล้วก็ข้อที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ยังเปิดเพลงไม่ได้เนาะให้ฟังเสียงเกมไปก่อนเนาะพร้อมกับดูเกมนะ วันนี้เราจะมาแจกนะแจก50เครดิต คนที่ทายเกมแตกนะฮะและ อีกหนึ่งนะฮะ แจกคนที่ กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะฮะเพราะว่าจะมีเกมเล่นแต่ว่าเราจะเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้น่าจะไม่ทันนะต้องขออภัยด้วยนะฮะ ยังไม่ได้ซื้อ10หมุนนะ10หมุนก่อนเนาะ ไป มาดูพิทเนตเกมแรกของเรานะคะทุกคน การ์ตูนน่ารักจังเซียนวินขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณมากกดติดตามกดไลค์เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณคุณแก้วด้วยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะ วินเนอร์เบส2เดี๋ยวจัดให้นะฮะเดี๋ยวจัดให้นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะช่วงนี้ห้องไลฟ์เรามีปัญหาติดปัญหานิดนึงนะฮะ แล้วก็ช่องของเซียนวินมี ยังไลฟ์สดไม่ได้นะน่าจะปิดปรับปรุงอาทิตย์นึงเราก็ใช้ช่องสำรองสำพรุ่งนี้ไปก่อนนะใครที่เข้ามาแล้วก็ ขอน้ำใจเล็กน้อยนะฮะกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องเซียนวินของช่องใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวเซียนจะมาแจก50เครดิตสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดของเรานะฮะส่วนอีก50เนี่ยคือต่างหากของกิจกรรมไทยเกมแตกต่างหากนะฮะใครทายถูกก็เข้ามาดูไลฟ์สดเพื่อเอา50เครดิตได้นะทุกคนนะ ทายเกมสาวถ้ำไว้รอลุ้นแล้วนะคะเดี๋ยวจัดนะฮะเอาพี่แค่นี้เกมแรกของเราก่อนเนาะ เบส3เหมือนกันทุกเกมนะฮะเรามาลุ้นดูก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าสาวถ้ำมันจะแตกเป็นสร้างตำนานให้เราหรือเปล่านะทุกคนนะ เฮ้ย เท่าไหร่เนี่ย ตายแล้วพี่เทเนศมาวันนี้นะ26 บาทนะฮะ เอายังมีหมดอีกเหรอ อ๋อครบแล้วนี่มือเดียวใช่ไหม แค่26 บาทเองไง ใช่ไหม เดี๋ยววันพรุ่งนี้มีพิเศษนะ10พิเศษนะสำหรับคนที่กำลังดูไลฟ์นะฮะแจก50นะสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดนะฮะพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้นะฮะเราจะมีเกมให้เล่นสำหรับคนที่ ทายเกมแตกไม่ถูกฮะเข้ามาดูไลฟ์สดเรานะมีเกมให้เล่นนะแจก50เครดิตนะฮะคนละ50เครดิตนะฮะ มาฮะ ขอบคุณวันนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูนะ3 2 3 4 4 400กว่าคนนี่นะฮะที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้นะขอบคุณมากๆนะฮะ เกมที่2มา8เนาะนะเมื่อกี้ไม่ได้หมุน10ทีนะไม่เป็นไรเนาะซื้อเลยนะฮะ ปึ๊บ <coughs> มาดูอุ้ยยังไงเนี่ยแปรนอน มาถึงก็โอ้โหหมุนแรกก็ไป100 กว่าบาทแล้วอะ100 กว่าบาทนะหมุนแรกของเรานะฮะ วันนี้มาแปลกฮะดีจ้าวันนี้มาแปลกๆยังไงฮะคุณเฮียคุณแผงแปลกยังไงฮะ <coughs> มันเป็นช่องใหม่นะมันเป็นช่องใหม่นะช่องของเซียนวินพาบัวคือยังไลไม่ได้นะ โอ้ยเต็มคอเลย เบียร์สองกำลังไหลดีเดี๋ยวไปให้นะครับ เดี๋ยวจอรอ <coughs> จบกิจกรรมก่อนเนาะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะจะมีแจกเครดิตนะ50เครดิตนะฮะสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดของเรานะครับ ใครที่ทายเกมไม่ถูกนะฮะมาดูไลฟ์สดของเรานะรับ50เครดิตนะฮะมาเล่นเกมร่วมเล่นเกมกับเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจะแจ้ง ในกลุ่มอีกทีนึงนะสำหรับคนที่ทายเกมไม่ถูกนะให้มาดูไลฟ์สดนะมารับ50เครดิตได้เลยนะแต่มีเงื่อนไขนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแจ้งอีกทีครับ วันนี้เกมไหนก็ไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่นะฮะมาดูค็อกเทลของเรานะครับ เมื่อกี้พิทเนศไปแล้วนะฮะแค่26 บาทนะ ไม่มาแล้วนะพิทเนศวันนี้นะน่าจะเป็นค็อกเทลหรือเปล่าต้องดูกันนะ <coughs> ตอนนี้เซียนวินขอฝากช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ The Winner นะฮะเป็นช่องใหม่ที่เพิ่งจะเอามาใช้วันแรกนะใครที่เข้ามาแล้วนะฮะขอน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะช่วยกดติดตามและกดหัวใจกดไลค์ให้หน่อยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาเข้าฟรีเฉยเลยอ่ะ ค็อกเทลนี่ยังไงเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อนะเข้าฟรีเฉยเลย แจกอย่างนี้นะฟรีขนาดนี้นะ แจกให้แล้วแบบ มันต้องเข้าแล้วอ่ะ เพิ่ม อันนี้มันเข้าฟรีให้เฉยๆนะทุกคนนะเซนวินยังไม่ทันได้ซื้อนะฮะอันนี้ไม่นับนะฮะเดี๋ยวยังต้องไปซื้ออยู่ <coughs> เฮ้ยนี่อุ้ยเอฟฟรีนี่มันให้สวยนะเนี่ย ดูดิได้ยินตั้ง6 หมุนนะ ถ้าใครดูอยู่เนี่ยใครกำลังมองหาเกมแตกนะตามค็อกเทลได้เลยนะครับ เซนวินเล่นแบบ3 บาทนะ อาจจะเงียบๆนิดนึงนะค่ะเสียงเกมไปก่อนเนาะเพราะเป็นช่องใหม่ที่ว่าถ้าเปิดเพลงใครแล้วช่องอาจจะปลิวได้ถ้าติด ลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าช่องซินวินพาวบวกนะโดนสิแล้วนะฮะโดนคำเตือนมา1แล้วฮะ1แมตช์เลย แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีนะ แจก50เฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดของเรานะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้มันเข้าฟรีให้เฉยๆนะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเหลืออีก3หมุนเนี่ยเห็นไหม <coughs> เพราะเมื่อกี้มันเข้าฟรีให้เฉยๆนะคะค็อกเทลของเรา นะฮะลองซื้อดู ทุนอยู่ที่225ทุกคนอย่าลืมนะ พรุ่งนี้มีกิจกรรมทายเกมแตกมีปกติทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม แต่พรุ่งนี้เราจะมีสิทธิพิเศษนะครับแจกคนละ50นะสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดเราอยู่นะ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เซียนจะแจ้งกฎอีกรอบนึงในกลุ่มนะครับ น่าจะเป็นค็อกเทลนะฮะวันนี้ใช่เปล่าไม่แน่ใจนี่ไง น่าจะชัวร์ละ เหลืออีก6หมุนนะฮะ <coughs> ยังไงเนี่ย นะทุกคนโปรโมชั่นของเรายังมีปกตินะฮะฝาก150 บาทนะรับไปเลยนะฮะ200นะฮะยังไม่พอนะฮะลุ้นหวยฟรีนะแล้วก็เข้ากลุ่มกิจกรรมทายเกมแตกฟรีนะฮะทายทุกวันนะแจก50เครดิตทั้งหมด20รางวัลนะท่านใดที่ฝาก300นะฮะรับไปเลยนะเสื้อสโมสร1ตัวนะมีทั้ง4ไซส์ให้เลือกด้วยนะครับ <coughs> แถมลุ้นหวยได้2เบอร์ด้วยนะฮะ แล้วไปกลุ่มฟรีนะฮะกลุ่มกิจกรรมของเรานะแล้วก็กลุ่มของเรามีกลุ่ม R18+ ด้วยนะฮะใครสามารถที่แบบว่าเข้าได้นะครับ มีคนพาเข้าได้นะฮะ ฟรีด้วยนะฮะดูทุกวันด้วยนะมีทุกวันด้วยนะฮะ เอา เข้าฟรีอีกบ่นี่ เฮ้ยขออีกตัวเถอะ ไม่ได้เลยนะฮะไม่เป็นไรนะฮะ ถือว่ายืนหนึ่งนะ ค็อกเทล192 บาทนะ เกมไหนที่ยังไม่ไป
ไม่ได้เหรอ เน็ต เชงกระเด้งไปแล้ว
เน็ตมี อะไร
เน็ต อุ้ม
ใช้เน็ตลูก ดูไม่ได้ ตอนนี้ใช้เน็ตนี่ คนละเน็ต ค็อกเทลไปแล้วนะครับ แปดนอนไปแล้วพี่เนตไปแล้วเลย3เกมเลย2เกมเกมแมวกับ อะไรนะสามน้ำ อันนี้มันคนละเน็ตอันนี้เน็ตนี่มันแรง พี่โบเปลี่ยนให้แล้ว อันนี้มันอันใหม่ <coughs> จวักจวัก มาจากสาวถ้ำของเรา พรุ่งนี้น่าจะได้แจกนะฮะ ใครเน็ตล่ม ไม่เป็นไรนะดูย้อนหลังได้นะกดที่ลิงก์ได้เลยฮะ ใครที่ดูอยู่นะแสดงตัวหน่อยนะฮะเดี๋ยวแจก50นะ เกมไหนมาคะอ๋อเกมไหนมาคะตอนนี้ ค็อกเทลนำอยู่นะฮะ ตอนนี้ค็อกเทลนำอยู่นะครับ ใครที่ดูอยู่นี่ขอเกมเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแจกเครดิต50เครดิตสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดของเราอยู่นะฮะแต่ว่าเราต้องมี ข้อตกลงกันนิดนึงนะฮะ เราจะมีเกมให้เล่นนะฮะเฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดนะครับส่วน คนที่ไหนที่ทายเกมแตกก็รับได้ที่ในกลุ่มนะครับ ไม่ได้มานานเลยเหรอไม่ได้มานานเลยอันนี้เป็นฝากกดไลค์กดติดตามช่องใหม่ของเซียนวินด้วยนะฮะ The Winner นะครับเพราะว่าช่องเซียนวินกำลัง ไม่ปรับปรุงนิดนึงนะฮะยังไลฟ์ไม่ได้อะประมาณอาทิตย์นึงนะฮะโดนแจ้งเตือนมานะครับโดนหนักเลยนะ อ้าว ไม่ทันละ94 บาทนะฮะสามของเรา ปึ๊บ ไปเกมสุดท้ายเกมแมวนะครับ จ้ากดติดตามแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เข้ามา ดูร่วม กิจกรรมกันนะครับทุกคน แจก50นะฮะแจก50เฉพาะคนดูไลฟ์สดของเรานะครับ แล้วส่วนคนที่ ทายเกมแตกก็รับได้ที่ในกลุ่มนะ มาฮะเกมสุดท้ายของเรา แป๊บนึงนะ มาเกมสุดท้ายของเรามา ซื้อเลยนะฮะซื้อเลย ใครที่ดูอยู่นะฮะ พูดคุยกันได้นะฮะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เซียนจะมาแจก50เครดิตคนที่ดูไลฟ์เรานะเซียนจะได้รู้ว่ามีใครดูอยู่บ้างนะฮะ ไลฟ์สด50เครดิตนะฮะ เฉพาะคนที่ดูแล้วก็กดติดตามแล้วก็เราจะมีเกมให้เล่นนะฮะแจกคนดูนะฮะแจกคนดู คนละ50เครดิตนะครับ ใครไม่แสดงตัวนี้ไม่ได้รับสิทธิ์ข้อนั้นนะฮะทุกคนนะ อะไรนะฮะ ว้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีแจก50เครดิตสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดแล้วก็ส่วนคนที่ทายเกมแตกรับได้ที่ในกลุ่มนะฮะ ไม่คนที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรมทายเกมแตกไม่สามารถรับสิทธิ์ตรงที่ว่า ดูไลฟ์สดนะคนละส่วนกันนะฮะครับ เราอีก50สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดนี่คือเป็นรางวัลปลอบใจคนที่ไม่ทายเกมไม่ถูกนะทุกคนนะ แต่ต้องเล่นเกมกันนะ เรามีเกมให้เล่นนะฮะ ใครทายถูกก็รับไปเลยนะครับ ไม่ได้ทายเกมแบบนี้นะครับ กิจกรรมทำยังไงครับกิจกรรมนะฮะกิจกรรมของเรา กิจกรรมทำของเรากิจกรรมทายเกมแตกแจก50นะครับ มีกลุ่มให้ทายเกมนะฮะทายถูกรับไปเลยนะฮะตอนนี้ใครที่ทายค็อกเทลนะค็อกเทลนำนะครับ192นะใครทายถูกรับไปเลยนะฮะในกลุ่มนะฮะ50เครดิตนะ คนละ50เครดิตนะเดี๋ยวจะมีแอดมิน ทำ เติมเครดิตให้นะฮะส่วนคนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะให้กดที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะฮะกดที่ลิงก์ปักหมุดเนี่ยฮะทักหาแอดมินนะขอเข้ากลุ่มกิจกรรมแต่ต้องขอสมัครสมาชิกกับเราก่อนนะฮะส่วนคนที่ทายไม่ถูกยังไม่ได้รับรางวัลนะให้เข้ามาดูไลฟ์สดเพื่อรับ50เครดิตนะฮะแต่ต้องเป็นวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้น่าจะไม่ทันนะทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะฮะให้กดที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะทุกคนนะ ทักหาแอดมินเลยนะขอเข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมทายเกมแตกนะแจก50นะคนละ50 20รางวัลนะทายถูกรับไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเซียนขอดูก่อนนะว่าวันนี้มีใครทายเกมเรียบร้อยนะฮะมีคน1คน เฮ้ยมีคนทายค็อกเทลเยอะมากเลยฮะวันนี้ เดี๋ยวจะมีแอดมินอ่านคนสอบให้แล้วก็เติมคนละ50เครดิตได้นะคะทุกคนนะใครทายถูกรอรับได้เลยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับเราหรือยังไม่ได้เข้ากลุ่มรับเครดิตฟรีนะฮะให้กดที่ลิงก์ปักหมุดที่เซียนวินปักไว้ด้านบนนะฮะให้กดทักหาแอดมินเลยนะฮะขอเข้าร่วมกิจกรรมเลยนะครับ แล้วก็ คนที่ไม่ได้รับรางวัลนะฮะไม่ต้องเสียใจนะฮะ เซียนวินมีรางวัลปลอบใจนะฮะ สำหรับคนที่ทายไม่ถูกนะฮะแจก50แต่ว่าเฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดเท่านั้นนะฮะ ใครที่ดูไลฟ์สดของเราอยู่นะฮะแสดงตัวนะฮะเดี๋ยว เซียนมีข้อเสนอให้รับไปเลยนะฮะ50เครดิตนะฮะ50เครดิตนี่ไม่ได้น้อยๆนะฮะสามารถนำมาเป็นทุนหมุนสล็อตได้นะฮะแตก200-300เนี่ยก็คือว่าได้กำไรคุ้มนะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เมื่อกี้ใครขอเกมอะไรมาจองเบส2หรือเปล่าเมื่อกี้ดินเนอร์ของคุณแก้วเนาะ ไปของคุณแก้วก่อนก็แล้วกันนะฮะ คนไทยไม่ถูกไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวคนไทยพรุ่งนี้รับไปเลยนะฮะในไลฟ์สดนะฮะใครที่ดูไลฟ์เลยไลฟ์อยู่นะฮะแจ้งมาเลยนะครับ เดี๋ยวมีให้นะฮะ คนละ50เครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกเรายังไม่ได้เข้ากลุ่มแจกรับเครดิตเนี่ยนะฮะให้กดที่ลิงก์ปักหมุดเลยนะทักหาแอดมินได้เลยนะครับ บอกแอดมินว่าขอเข้ากิจกรรมนะฮะกลุ่มกิจกรรมไทยเกมแตกนะ แต่ว่าต้องสมัครสมาชิกกับเราก่อนนะฮะฝาก150 บาทนะครับรับไปเลยนะฮะ200นะฮะ50นี่คือฟรีนะสำหรับลูกค้าใหม่นะฮะเกมรับไปเลย200นะฮะแล้วก็แถมนะฮะลุ้นหวยนะฮะได้1เบอร์นะลุ้นถูกเนี่ยรับไปเลยนะ300นะครับ ยังไม่พอเข้าฟรีด้วยนะเข้ากลุ่มรับเครดิตฟรีนะครับ แจกทุกวันนะฮะวันละ50เครดิตนะทุกคนนะ ใครที่ฝาก300นะได้เสื้อสโมสร1ตัวนะฮะ มีทั้งสี ไซส์แล้วก็ให้เลือกสโมสรด้วยนะฮะ300ได้เสื้อ1ตัวเหมือนกับว่าเราซื้อเสื้อได้1ตัวนะยังไม่พอนะหมุนสล็อตได้ด้วยนะฮะหมุนฟรีแตกรับไปเลยนะฮะทุกคนนะของจริงของแท้นะฮะ ไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้นะ เมื่อกี้คุณแก้วขอมา bet 2ใช่ไหมเซียนไป bet 5ให้เลยเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ใครทายเกมไม่ถูกไม่ได้รับ50ไม่เป็นไรเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเซียนมาแจกในไลฟ์สดเนี่ยคนละ50นะ งาบงาบเลย ไหนอ่ะ เฮ้ย ดินเนอร์มาเหรอ จังหวะเนี้ย มา bet 5หรือเปล่า เราถือว่าคุ้มนะฮะ ได้ทุนคืนแล้วนะฮะ bet 5นี่ไง400กว่าบาทได้เลยอีก2หมุน หมุนสุดท้ายว่ายังไง ไม่ไหลไม่เป็นไรนะฮะเราได้ทุนคืนแล้วกำไรนิดนึง เมื่อกี้ขอใครอ่ะ มาจอง2นะ มาจอง2 bet 2เดี๋ยวให้ไปเลย มาจอง2ใครที่ถ่ายค็อกเทลไว้ชนะนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเสียลงไลฟ์เดี๋ยวไปเติมเครดิตให้คนละ50เครดิตนะ ใจเย็นๆเนอะ เอ๊อยู่ไหนมาจอง2นี่ไงเจอละ มาเดี๋ยวปิดท้ายด้วยเกมนี้ก็แล้วกันนะฮะมาจอง
看到你的牌喽！
2 bet 2บาท ไปเลยนะ กิจกรรมทำไงคะกิจกรรมทายเกมแตกแจก 50เครดิตนะฮะ
点吧，我的花都谢啦。
ทายเกมนะฮะทายทุกวันนะฮะกิจกรรมของเรามีทุกวันนะฮะทายเกมแตกนะ
东园一点红。
ทั้งหมดมี 5เกมนะ ทายว่าเกมไหนที่แตกเยอะมากที่สุดนะทายถูกรับไปเลย50นะ50เครดิตนะทุกคนนะทั้งหมด20รางวัลนะทายถูก20คนเราก็แจก20คนนะทุกคน มัน กิจกรรมเราอยู่ที่กลุ่มที่ลิงก์ปักหมุดนะฮะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะให้กดที่ลิงก์ปักหมุดเลยนะทักหาแอดมินนะขอเข้าร่วมกิจกรรมทายเกมแตกนะแต่ต้องสมัครสมาชิกกับเราก่อนนะ <coughs> แล้วก็ใครที่สมัครสมาชิกกับเราครั้งแรกนี่เรามีโปรโมชั่นแจกนะ50เครดิตนะฮะฝาก 150 บาทรับไปเลย200นะพร้อมเข้ากลุ่มฟรีนะแล้วก็ทายหวยนะฮะ1เบอร์นะฮะทายถูกรับไปเลย300บาททีเดียวนะ
东园一点红。红。
แล้วถ้าหากว่าลูกค้าท่านใด ฝากมา300รับไปเลยนะครับเสื้อสโมสร1ตัวนะฮะมีทั้งให้เลือกสโมสรทั้งสีทั้งไซส์นะฮะยังไม่พอนะฮะ สำหรับคนที่ทายเกมไม่ถูกนะแอนมีรางวัลปลอบใจพรุ่งนี้นะสำหรับแจก50เครดิตคนเฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะฮะอย่าลืม
二条。
ใครทายไม่ถูกไม่เป็นไรนะฮะเข้ามาดูไลฟ์สดกับเซียนวินนะฮะแจกแน่นอน50เครดิตนะครับ เดี๋ยวเซียนจะมีเกมให้เล่นนะฮะขอเป็นวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้น่าจะไม่ทันนะฮะ ต้องขออภัยด้วย
二条。
มาดูมาจองนะ เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยเกมนี้ก็แล้วกันนะฮะ
五条。
2倍
八万。
3倍
东园一点红。
ขอปิดท้ายด้วยเกมนี้นะทุกคนนะ ให้เข้าฟรีหน่อยเถอะโอ้ยยังไงเนี่ย
五条。
2倍
แล้วจะมีหลายคนนะฮะทายค็อกเทลนะฮะวันนี้รอรับเครดิตเขาได้เลยนะฮะสำหรับคนที่ทายไม่ถูกนะไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เข้ามาดูไลฟ์สดนะมารับ
东园一点红。二条。
50นะเดี๋ยวเซนมีเกมให้เล่นนะ มาได้แน่นอนนะ ไม่หลอกนะฮะไม่หลอกนะฮะ ทายเกมแตกยังแจกได้นะฮะทาย ยังแจกได้นะทายเกมแตกยังแจกได้นะคนที่ไม่ได้รับรางวัลทำไมจะแจกไม่ได้นะฮะ
五条。东园一点红。
ของ ใจนะฮะของนี้มันอยู่ที่ใจนะ เดี๋ยวจบเกมนี้เซียนขอลงไลฟ์นะฮะเดี๋ยวไปทำสรุปยอดกิจกรรมให้คนที่ทายถูกนะทุกคนนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะฮะเจอกันในไลฟ์นะครับ50 50นะครับทุกคน
好歹让我吃一个嘛。
โอเคครับส่วนวันนี้ขอลาไปนะสวัสดีครับ
是。